กราบสวัสดีค่ะอาจารย์ yasothara ศิริภาประภากร พระพุทธรูปปางมารวิชัยองค์นี้เป็นพระพุทธรูปที่กลุ่มชาติพันธุ์ชาวกวยสวยที่สร้างขึ้นมา พระพุทธรูปองค์นี้มีอายุนับหลายร้อยปีนะคะ ประมาณ 300-400 ปี กลุ่มชาติพันธุ์ที่มาจากประเทศลาวพูดภาษาสวยได้ถูกสร้างขึ้น และพื้นที่ที่นี่กลายเป็นพื้นที่ทางวัฒนธรรม และกลายเป็นพื้นที่อันศักดิ์สิทธิ์ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ทางขึ้นภูเขานี้ชุมชนนี้นะคะถือว่าเป็นชุมชนโบราณนะคะได้ถูกสร้างพระพุทธรูปนี้ไว้บนภูเขาหรือเนินสูงสูงเป็นที่น่าเชิดหน้าชูตาและก็เป็นภูเขาศักดิ์สิทธิ์นับตั้งแต่นั้น ด้านหน้าพระพุทธรูปนะคะมีการ ปักหลักศิรามงคล และด้านบนจะประกอบด้วยเต่า มีอายุนับร้อยปี และเต่านี้ได้ถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่อดีตเป็นต้นมาแล้วด้วยศิลาแลง และมีความเชื่อว่าภายในศิลาแลงนี้และเต่าตัวนี้ได้บรรจุด้วยแผ่นทองคำอันบริสุทธิ์ และเป็นที่ฝังสมบัติในสมัยโบราณ ซึ่งเคยมีผู้ขุดค้นพบว่าในบริเวณแถบนี้มีพระพุทธรูปโบราณศิลปะแบบล้านช้างอย่างมากมาย จึงน่าจะเป็นพื้นที่หนึ่งที่มีผู้คนเข้ามาอาศัย และมีการสร้างพระพุทธรูปเป็นจำนวนมาก แต่ณปัจจุบันยังไม่มีการขุดค้นหรือตรวจสอบแต่อย่างใด ที่นี่คือแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมและแหล่งชุมชนโบราณที่น่าศึกษาน่าติดตามในยุคปัจจุบัน ที่ตั้งของพระพุทธรูปองค์นี้คือ บ้านตาโมม ตำบลสกาด อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ ผู้นำเสนอ ดร. yasothara ศิริภาประภากร